มาเลยบอกเลยว่าตานี้มาพร้อมกับความล้างแค้น มา ถามว่าถ้าเซอร์ตานี้เกี่ยวไหมบอกเลยว่าไม่เกี่ยวนะ <laughs> ก็คือตานี้เซอร์ต้องรับกรรมแทนเอ้ยใครน่ะต้องรับทำรับรับทำมารับกรรมแทนแทนแทนตาที่แล้วไปละกันเออตาที่แล้วก็คือแบบไม่ได้เลยป่าได้เลย เอ้ยเสียไม่อยากไล่เสียเดี๋ยวเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะฉันเห็นใครด้านซ้ายมือแล้วฉันก็ต้องการแล้วตัวนั้นมาเลย มาเลยสิ่งที่ฉันต้องการนั่นคือตัวปั้นและสิ่งที่ฉันเจอนั่นก็คือนักโทษโอ้โหช่างเจาะเหมาะอาจจะยังไงดีเนาะใจยังไงดีมันเออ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 ช็อตเหรอช็อตเหรอช็อตเหรอไม่เป็นไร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 จังหวะนี้แหละจังหวะเออไม่โดนโอ้โหขอให้พระทำโทษมึงอย่างหนักมาไม่เป็นไรไม่เป็นไรบอกเลยว่าไม่เป็นไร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 เอาคืนก็ได้เอาคืนก็ได้ จะวิ่งไปทางไหนล่ะครับจะวิ่งไปทางไหนล่ะครับไปไปไปยาวไปยาวไปยาวไปบอกเลยว่าสะสมความแค้นความแค้นมาอย่างมาอย่างแน่นหนามาอย่างแน่นหนามาอย่างแน่นหนาเออเฮ้ย เดี๋ยวนะปอกแป๊ก <laughs> ทำไมไม่ไปหาปั่นละลูกโอ้โห ดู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 ถามจริงไปหาปั่นก็ได้นะตัวปั่นอ่ะโอ้โหโอ้โหเองก็เกินเองก็เกินโอ้โหขอให้พระทำโทษมึงอย่างหนักดูดูปอกแป๊กดูปอกแป๊กไม่เป็นไร ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรหลุมได้หลุมไปไม่เป็นไร แต่เครื่องถ้าเครื่องไม่เสร็จก็ไม่รู้แล้วนะก็ไม่รู้เอ้าพับทำไมพับทำไมยังยังไม่ทันเลยยังไม่ทันจะถึงไม้เลยปอกกาแลตมามาอีกแค่ฮิตเดียวฮิตเดียวฮิตสุดท้ายมาเลยจะวิ่งไปหนีไปไหนจะวิ่งหนีไปไหนมาเลยคนดี คนดีของพี่ไปไหนนี่ <laughs> มาเออผีเสื้อติดโอ้โห จะไปไหนครับจะจะไปไหนล่ะครับ แล้วก็มานั่งตรงเก้าอี้ตรงใกล้ๆเลยละกันโอเค เออเมื่อกี้เห็นปอกแป๊กแถวนี้เขาไปไหนแล้ววะ เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะปอกกาแลตปอกกาแลตอยู่แถวนี้หรือเปล่าเอ่ยอยู่แถวนี้หรือเปล่าเอาหวัดดีหวัดดีให้ช่วยหรือเปล่า มีใครช่วยเอ้ยมีใครลุมเธอหรือเปล่าให้ช่วยไหมโอเคไม่มีอ้าวปอกกาแลตถามจริงไปหาปั่นเถอะลูกโอ้โห เอาไม่เป็นไรไม่ปั่นไม่เป็นไรไม่ปั่นไม่เป็นไรอยากโดนไล่ก็ไม่บอกอยากโดนไล่ก็ไม่บอกสวัสดีสวัสดีนะจ๊ะสวัสดีนะจ๊ะโอ้วิ่งไปแล้ววะโอ้โหไม่เป็นไรตามมาก็ได้เฮ้เดี๋ยวนะสมอนสี <laughs> สมอนสีเธอมาจากไหนเนี่ยโอ้โห <laughs> เดินกันเป็นเพื่อนเล่นเลยครับมามามาเลยมาเลยมาเลยมีใครจะช่วยเปล่ามีใครจะช่วยนักโทษคนนี้หรือเปล่าป๊อกโกแลตว่ายังไงเราป๊อกโกแลตยังไงดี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 ครับยังไงดีครับเอาไงดีเอาไงดีได้ข่าวว่าได้ข่าวว่าเป็นตัวปั่นแต่ไม่อยากปั่นใช่เปล่าไม่อยากปั่นใช่เปล่าคนดีของพี่คนดีของพี่เอายังไงดีเออตีมันเลยเพื่อนตีมันเลยเพื่อนตีมันเลยตีมันเลยเดี๋ยวเรารอซ้ำให้ตีมันตีมันตีมันจะยังไงดีเราอุ้ยเออเพื่อนสวยสวยมากเดี๋ยวเราตามป๊อกโกแลตให้เพื่อนมามาได้ข่าวว่าเอ้า ติดด้วยเหรอถามจริงได้ข่าวว่าอยากจุกอยากจุกเดี๋ยวสนองให้นะครับได้ข่าวว่าอยากอยากจุกอยากจุกใช่ไหมอยากจุกใช่ไหมอยากจุกโอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอาว่าเอาว่าปอกแป๊กคนนี้มันร้าย คนนี้มันร้ายจะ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 ยังไงดีเราจะยังไงดีเรา ไร้กาดนักนาไร้กาดนักนา มา มาแล้วก็เออเก้าอี้ตรงนั้นแล้วกันมาเลยมาเลยโอเค เออนักโทษตายละมา นั่งตรงนี้ โอเคเลยเริ่มเลยเดี๋ยวขอซื้อของก่อนละกันเพราะว่าเพราะว่าเราจะได้ตามเซอร์ทัน เออขอ นำวิ่งไวแล้วก็เออตีไวดีกว่าโอเคเลยมาเพื่อนให้เราช่วยเปล่ามีใครช่วยเธอหรือเปล่าเอ้ยมีใครลุมเธอหรือเปล่าอันไหนเอาไม่มีคนปั่น โอเคไม่เป็นไรไม่เป็นไร แล้วก็เดี๋ยวเออขอรับจ็อบพังไม้ก่อนตรงนี้ก่อนเออ รับจ็อบพังไม้บอกเลยว่าพังให้หมดเออเป็นไงรับจ็อบ <laughs> งานงานอดิเรกครับเออนะงานอดิเรกคือการพังไม้ โอเคแล้วก็ป๊อกโกแลต มีใครจะมาช่วยหรือเปล่างั้นแน่อ๋อเพื่อนเฝ้าอยู่ใช่ไหมถ้าเพื่อนเฝ้าเดี๋ยวเราไป ไล่คนอื่นก็ได้โอเคโอเคเอ้าหวัดดีซื้อของเหรอซื้อของเหรอซื้อซื้อของเหรอครับซื้อของเหรอครับซื้ออะไรเอ่ยซื้ออะไรเอ่ยอืมซื้ออะไรเอ่ยจะยังไงดีหนอจะยังไงดีหนอเอาเอาไม่เป็นไรไม่เป็นไร ฉันรู้อยู่แล้วว่าเธอต้องอยู่แถวนี้อยู่ตรงนี้ใช่ไหม มา มาเลยโอเคเอ้าหมอ หลุดไปแล้วเหรอ หลุดไปแล้วเหรอหลุดไปแล้วเหรอหมอหลุดไปแล้วเหรอหมอหลุดไปแล้วเหรอหมอ โอเคเก้าอี้ตรงนี้มาใกล้ๆแล้วก็เดี๋ยวเราเอาหมอไปวางไว้ตรงเก้าอี้ดีกว่า น่าจะหลุดไปแล้วแหละเผื่อเขากลับมาเขาก็จะแบบอ้าวกูนั่งอยู่บนเก้าอี้แล้วเหรอ <laughs> โอเคมาตรงนี้โอเคเลยเริ่มเลยเออ สุสานโอเคสุสานมีคนปั่นฉันเห็นเครื่องสั่นๆนะอุ้ยปั่นเสร็จแล้ววะเอาวะเอาวะใครกันหนอใครกันหนอใครเอ่ยใครกันเอ่ยอุ้ยเขาวิ่งไปแล้ววะอยู่ตรง นี้ใช่ไหมโอเคยังไม่มาโอ้โห มาแล้วโอ้น้องลูก้าจังต้องการอยู่พอดีเลยต้องการอยู่พอดีเลยต้องการอยู่พอดีเลยจะวิ่งไปไหนล่ะครับจะวิ่งไปไหนล่ะครับขอส่องหน้าหน่อยโอเคไม่ถึงไม่เป็นไรไม่เป็นไรเราเดินตามก็ได้เดินตามก็ได้เดินตามก็ได้ไม่โดนโอ้โหเดินตามก็ได้อ้าวไม่โดนเฮ้ย เฮ้ยเออเคไม่โดนโอ้โหอะไรของกูเนี่ยเฮ้ยยังไงเออโอ้โหกูกด skill ทองทำไมวะเนี่ยโอ้โห <laughs> ยังไม่ทันโดนพับเลย มาไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรไม่เป็นไรครับโอ้โหไม่โดนเลยเหรอไม่โดนเลยเหรอโอ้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 กูไม่โดนเลยเหรอถามจริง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 ไม่โดนเลยเฮ้ย คุณพระคุณเจ้าห้อยพระวัดไหนเอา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 ถามจริงถามจริงบางทีก็เกินไปบางทีก็เกินไปเราสองคนเนี่ยยังไงดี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 ล่ะครับยังไงดีล่ะครับมามา เดินตามแม่งเลยละกันมาเลยมาเลยโอเคฉีกไปทางนั้นฉีกไปทางนั้นหรอทางนี้ไม่มีไม้เล่นนะไม่มีไม้แล้วนะไม่มีไม้แล้วนะบอกแล้วว่าไม่มีไม้แล้วนะ วิ่งไปตรงนู้นหรอก็ตามเลยสิครับรออะไรเรามามามายังไงดียังไงดียังไงดีเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อ่ะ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 โอเคพับไปพับไปพับไปไม่เป็นไรไม่เป็นไรโอ้ยเขาฉีกไปทางนู้นว่ะกูปาทำไมไปทางนั้นวะล่ะโอ้โหมามานี่โอ้พับเก่งพับเก่งเหลือเกินไม้เนี่ยไม้เนี่ยพับเก่งเหลือเกินพับเก่งพับเก่งนะก็โอ้ไม่โดนโอ้โหอะไรวะเนี่ยมาจะไปไหนจะจะไปไหนอู้เธอเลอช็อกเฮ้ยเห็นนะเห็นนะครับเห็นนะครับเห็นนะครับจะไปไหนจะไปไหนฉันเห็นนะได้ข่าวว่าเคยนั่งไปแล้วใช่ไหมอันนี้อันนี้อ่ายังยังยัง พังไม้ไปก่อนแล้วก็จะไปไหนมานี่มานี่ เออขึ้นไปข้างบนวะขี้เกียจตามละไปเอาลูก้าก็ได้มา แล้วก็เอาไปนั่งเก้าอี้ตรงนั้นดีกว่ามาเลยมาเลยเริ่มเลยเดี๋ยวเราค่อยไปตามเออนักมายากลที่หลังก็ได้ เขาน่าจะหนีไปไม่ไกลน่าจะอยู่แถวนี้หรือเปล่าโหยังขึ้นอยู่ฮัลโหลโอ้โหยังอยู่จริงว่ะเอาว่ะเอาว่ะแต่ขอซื้อของก่อน <laughs> ขอซื้อของก่อนแป๊บนึงนะขอซื้อของก่อนเออเอาอันนี้ละกันแล้วก็อันนี้โอเคเลย มาเอาหวัดดีหวัดดีแม่ หวัดดีจ้าหวัดดีนะจ้าหวัดดีนะจ้าหวัดดีนะจ้าเพื่อนจะเฝ้าให้ใช่ไหม งั้นเดี๋ยวเรางั้นเดี๋ยวเราเออพักไม้ตรงนี้ก่อนละกันโอเค เออเครื่องสั่นตรงไหนเอ่ย อ่ะเจอละเจอละฉันเห็นละว่าเครื่องเครื่องมันสั่นตรงนี้อ่ะ แค่นี้ก็ติดเหรอถามจริงถามจริงเอ้าอีไลคนเดิมเลยคนเดิมเลยอีไลหวัดดีหวัดดีคนเดิมเลยใช่ไหมอุ้ยมีใครโดนยิงเมื่อกี้คนเดิมเลยอุ้ยมีน้ำหอมด้วยว่าไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไม่เป็นอะไรครับไม่เป็นอะไรครับบอกเลยว่าตีใหม่ได้ไม่เสียดายฮะไม่เสียดายฮะเอาไงเอาไงอะเอาไงอะเออเอาไงอะเอาไงอะ ไม่เป็นไรมามามาคิดว่าจะรอดเหรอคิดว่าคิดว่าจะรอดเหรอครับคิดว่าจะรอดเอ้าส่องนกผิดโอ้โหขอร้อง <laughs> อีไรกูส่องนกผิดไปแล้วโอ้โหใจเย็นใจเย็นหากเธอใจเย็นเย็นแล้วเอามาหาไม่เจอเอาอยู่ไหนวะโอ้โหมามามานี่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 เป็นไงล่ะครับช็อกสุดขีดไปเลยมาแล้วก็เอามานั่งเก้าอี้ใกล้ๆโอเคเมื่อกี้นักโทษบินมาแล้วโอเค แล้วก็ตรงนี้ อืมมีเครื่องไหนสั่นอีกไหม เอ๊ะ ไม่เห็นแล้วแฮะ ไม่ปั่นกันแล้วหรอออตตะเค เอ๊ะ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 เหมือนฉันจะเห็นเครื่องสั่นใช่ไหมใช่จริงด้วยเครื่องตรงนั้นสั่น ออตตะเค ฮัลโหล안녕하세요เฮ้ยทำอะไรอุ้ยข้างบนสั่นมากมากมาทำอะไรกันทำอะไรกันทำอะไรกันวัยรุ่นวัยรุ่นทำเออไม่เป็นไรยิงกูแล้วหนึ่งโอ้โหมามาวัยรุ่นวัยรุ่นวัยรุ่นยังยังไม่ทันได้พุ่งเลย <laughs> ทำจริงยังไม่ทันได้พุ่งเลยเออ มาจะไปไหนโอ้โหวิ่งไวชิบหายเลยอู้วิ่งไวเกินบางทีหลุมอยู่นี่โอเคไม่โดนเอาเอาไงเอาไงเอาไงเออเอาโดดไปแล้ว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 ยังไงดียังไงดีวัยรุ่นวัยรุ่นเออวัยรุ่นเร็ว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 หิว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 เอาไงอะเอาไงเอาไงเอาเอาไงดีวัยรุ่นไม่โดนโอ้โหเออช็อกสุดขีดเอาหวัดดี <laughs> หวัดดีเจอกันอีกแล้วแล้วก็ผู้อย่างรู้เอ้ยเพื่อนบอกว่าทำได้เยี่ยมมากเออทำได้เยี่ยมมากเออเฮ้ยผู้อย่างรู้มีคนมาช่วยจริงว่ะเอาวะเอาวะเฮ้ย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 วัยรุ่นพี่มาไวมากพี่ไวมากไวมากเออสาบไปแล้วไม่เป็นไรไม่เป็นไรมาอยู่ไหนวะอยู่ไหนวะเอาเอาเอาจำฉันได้หรือเปล่า จำฉันได้หรือเปล่ามามาเออ ถ้าไม่มีแพทริเซียตึงตายเอาว่ะมีนกว่ะเอาว่ะเอาว่ะมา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 วัยรุ่นสร้างตัววัยรุ่นสร้างตัววิ่ง เออไม่โดนโอ้โหนึกว่าจะโดนเฮ้อมามานี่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 เฮ้ยมันวงตรงนี้ได้เหรอถามจริงฉินจ้าฉินจ้าฉินจ้าออโตเคออโตเคอุ้ย จุดเครื่องจุดเครื่องจุดเครื่องโอ้โหออโตเคออโตเคโอ้โอ้วิ่งไวมากวิ่งไวมากถามจริงถามจริงฉินจ้า เออเอานกหรอนกหรอไม่เป็นไรนกหรอนกหรอได้เลยได้เลยได้ไงออโตเคมาเก้าอี้เออเก้าอี้ตรงนี้เลยละกันจะได้โซนก็เอ้ยโซนประตูด้วยโอเคมา จะมีคนมาเปล่าจะมีคนมาเปล่า เออบอกเพื่อนตรงนี้โอเคเอาเพื่อนอยู่ตรงนี้เหรอ <laughs> เอาเพื่อนอยู่ตรงนี้เหรอโอเคงั้นเดี๋ยวเราไปประตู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 ตรงนี้ละกันมีใครอยู่เปล่า안녕하세요เอ๊ ฮัลโหล안녕ฮัลโหลโอ้โหไม่มีคนอยู่เหงาเลยกู เฮ้ยเฮ้ยผู้อย่างรู้มีคนช่วยมีคนช่วยผู้อย่างรู้ไม่ได้ไม่ละไม่ได้แล้วไม่ได้ละ มาแล้วมาไวมากมาไวมากบอกเลยมาไวมากอยู่ไหนเอ่ยฮัลโหล안녕하세요อตตะเค อยู่ไหนวะอยู่ไหนวะเอาอยู่ไหนกันนะเอาอย่าบอกนะว่าเปิดประตูอะอย่าบอกนะ ชินจ้า โอ้โหอยู่จริงว่ะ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 เออมีมีมีเกาะทองครับมีเกาะทองครับเออโหตีไม่โดนเลยกูมามานี่มานี่โอเคโดนแล้วหนึ่งแต่มีน้ำหอมไม่เป็นไรไม่เป็นไรไล่ได้ไล่ใหม่ไล่ได้ไล่ใหม่ไล่ใหม่ไล่ได้ไม่โดนโอ้โหอะไรวะเนี่ยไล่ใหม่ไล่ได้ไม่เป็นไรไม่เป็นไรมามามาไปไหนจะไปไหนจะไปไหนจะไปไหนเอาเดี๋ยวนะเพิ่งเห็นว่าผู้อย่างรู้มันตายไปแล้วนี่หว่า <laughs> เอามามานี่มานี่ยังไงดีเอายังไงดีเอายังไงดีเออกูพุ่งไปไหนของกูเนี่ยโอ้โหเอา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  กูว่ากูงงแล้วนะเซอร์ก็งงตามกูไปเลยสิคะเออ โอเคนั่งตรงนี้เลยจะได้โซนเก้าอี้บอกว่าฉันอยู่ตรงนี้เพื่อนฉันอยู่ตรงนี้ไม่ต้องห่วงเอ้าเดี๋ยวนะแมว เพื่อนก็อยู่ตรงนี้เหรอเออว่ะอยู่ตรงนี้จริงโอเค <laughs> อยู่ตรงนี้จริงโอเคสาวน้อยสาวน้อยสาวน้อยพี่มาแล้วพี่มาแล้วน้องบ่าวเอ้ยน้องสาวน้องสาวจะไปไหนน้องสาวเฮ้ยประตูนี้เปิดแล้วเหรออย่า ไม่ได้โอ้ยมียังไม่เปิดยังไม่เปิดโอเคโอเคโอเคไม่มีคนอยู่โอเคเลยมาอยู่ไหนอยู่ไหน น้องสาวน้องสาวน้องสาวติดไปไหนรอพี่บ่าวแน่มามานี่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 ฮัลโหลฮัลโหลอุ้ยมีน้ำหอมน้ำหอมน้ำใจน้ำหอมน้ำใจเออเออไม่โดนไม่เป็นไรว่าไงยังไงครับยังไงล่ะครับงงเป้างงอ่ะเป้างงอ่ะเป้ามามาจะไปไหนจะไปไหนจะไปไหนอยู่ไหนวะอยู่ไหนวะเออเอออยู่ไหนอ่าฮ่าฮ่าฮ่าเอาไงเอาไงอุ้ยมีน้ำหอมมีน้ำหอมไม่เป็นไร มีน้ำหอมหมอมีน้ำหอมหมอมีน้ำหอมเฮ้ย เมื่อกี้ติดอะไรอ่ะ โอ้โอ้เอ้าโดนด้วยเอ้าอะไรวะมามามานี่มานี่มามานี่ ไม่โดนโอ้โหกูแล้วเลือดจะเชื่อเลย ตีมันมาเพื่อนตีมันมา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 เออเอาสิเอาสิขณะนี้เจ้าหน้าที่ได้ล้อมไว้แล้วเอาไงเอาไงเอาไง <laughs> เจ้าหน้าที่ได้ล้อมไว้แล้วแล้วก็เหลือนักมายากลเอออยู่ไหนวะ เออหลุมเหรอมีเปล่าวะ หรือว่าประตูประตูประตูแน่นอนประตูแน่นอนใช่หรือไม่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  ประตูอย่างแน่นอนหรือเปล่า เออประตูนี้อุ้ยเปิดแล้วจริงด้วยเอาว่า ไหนโอ้ยืนเต้นโอ้โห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  เอ้ยอุ้ยมันไม่น่ามองหน้าเลยแป๊บนึงเราจะต้องโบยบินอยู่ตรงนี้เราก็จะพุ่งไปข้างหลัง คอยดูออกเปล่าออกเปล่าไม่ออกตายได้นะออกหรือเปล่าเออออกโอเคภารกิจคอมพีส <laughs>